สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนอีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ หลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ แม่หมอไนเองเนี่ยก็ได้ไป up skill up level นะคะ ในการเรียนเรื่องโหราศาสตร์เพิ่มเติมและเรียนเรื่องของฮวงจุ้ยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเรื่องของดวงจีนฤกษ์ยามนะคะ เอาล่ะสำหรับการกลับมาในครั้งนี้นะคะสำหรับแม่หมอไนเนี่ยเราก็จะมาทำนายดวงชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดลัคนาเมษนะคะ ซึ่งแม่หมอไนก็เกิดในราศีเมษเช่นเดียวกัน เอาละค่ะสำหรับทุกท่านที่กลับเข้ามานะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ยังติดตามแม่หมอไนนะคะ เอาล่ะในคลิปนี้ เราจะมาดูทำนายดวงในเดือนสิงหาคมนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องงานเงินความรักเพื่อนพ้องโชคลาภวาสนาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เริ่มต้นจาก ตัวของชาวราศีเมษนะคะ ตัวของชาวราศีเมษ ดาวประจำเรือนคือดาวอังคารเป็นธาตุลมนะคะ ในช่วงนี้เป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ไพ่ที่จับมาใบแรกเนี่ยก็ได้7ถ้วย ช่วงนี้นี่มีความฝัน ความหวัง สิ่งที่อยากได้ สิ่งที่อยากมีที่เข้ามาค่อนข้างเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วไอ้สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันได้ไหม บอกเลยนะคะ มีโอกาสในการได้จากการที่เราลงมือทำ เรามีเป้าหมายไว้พุ่งชน เราลงมือทำ เราตั้งใจที่จะทำมันให้สำเร็จให้จงได้นะคะ เพราะอะไรถึงเป็นเช่นนี้ ช่วงนี้เนี่ยดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารเขาอยู่ในตำแหน่งเรื่องของการเงิน ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่ในเรือนของเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ ในราศีเมถุน เพราะฉะนั้นตัวชาวราศีเมษในช่วงระหว่างวันนี้จนถึงวันที่ 13 สิงหาคมจะเป็นช่วงที่ขยันขันแข็ง จะทำอะไรก็แล้วแต่ลงมือเองทำเองลุยเอง ทุกเรื่อง ใครทำให้ก็ไม่ถูกใจ ใครทำให้ก็รู้สึกว่ามันยังไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราจึงลงมือทำเองในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยชาวราศีเมษก็จะมีแต่ เรื่องที่เหมือนต้องให้ไปช่วยเหลือนะคะทำหาเงิน ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่หาเงินเองใช้เอง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ขยันมาก ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะคะ หาเงินเก่งมากๆ หาเงินเก่งแล้วไปไหน ไปกับเรื่องของการกิน หรือเอาไปจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวข้องกับบุตรบริวาร คนที่อายุน้อยกว่าเด็กกว่าเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษจึงหมดเงินไปกับบุตรหลานบริวาร ใครยังไม่มีก็จะหมดไปกับอะไร หมดไปกับสิ่งที่เราต้องการอยากได้ตั้งแต่เด็กนะคะหรือเป็นอะไรที่เราตั้งใจที่จะ ซื้อ อยากได้ยังไม่มีโอกาสตอนนี้แหละได้โอกาสแล้วนะคะในการที่จะซื้อหาหลังจากวันที่13เป็นต้นไปนะคะดาวอังคารก็จะย้ายไปอยู่ในตำแหน่งของเพื่อนฝูงหลังจากวันที่13เป็นต้นไปก็จะมีโอกาสในการที่จะอะไรไปพบปะเพื่อนฝูงไปเจอพวกพ้องนะคะเจอเพื่อนเก่านะคะ ได้ไพ่6ถ้วยขึ้นมาได้ไปเจอใครได้ไปเจอเพื่อนเก่าหลังจากนั้นเจอเพื่อนเก่าที่ไม่เคยเจอกันมานานเจอคนที่ไม่ได้พบหน้าตากันมานานนะคะ เอาล่ะ พูดถึงเรื่องการเงินจะทำยังไงเรื่องของการเงินนะคะยังไงก็ต้องลุยเองดูเองเป็นดีที่สุดจะทำอะไรก็แล้วแต่จัดการเอง ไปไหนเนี่ยราศีเมษเหมือนมีออร่าเหมือนมีบารมี ไปทางไหนได้เป็น VIP ได้เข้าก่อนได้เข้าไปชมได้เข้าไปทำอะไรก่อนนะคะเหมือนมีตั๋ว VIP พิเศษกันเลยทีเดียวชาวราศีเมษ อ่ะมาดูในเรื่องของการเงินในเดือนสิงหาคมได้เงินจากอะไร เหมือนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเรื่องเงินด้วยแหละนะคะชาวราศีเมษได้หามาเท่าไหร่เนี่ย หมดใช้จ่ายหมดหรือว่ามีเรื่องที่ต้องให้เสียเงินเสียตังค์ตลอดเวลาเข้าเยอะออกเยอะนะคะเรื่องเงินมาสัก100เก็บให้ได้สัก40-50ก็ยังดีนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะหมดเปลืองไปดีไม่ดีบางท่านบางคนไปลงทุนผิดลงทุนไม่ดีลงทุนแล้วทำให้เสียหายนะคะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เหตุสุดวิสัยเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวมฤตยู นะคะดาวมฤตยูเนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งของการเงินชาวราศีเมษมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของชาวราศีเมษจึงเหมือนมีปัญหาในการติดขัดต่างๆในเรื่องของการเงินอยู่บ่อยครั้งจนอาจจะทำให้เบื่อเซ็งบ้างเวลาได้เงินเนี่ยมันได้เงินเยอะนะคะเวลาเสียมันก็เสียเยอะเหมือนกันต้องดูด้วยว่าตำแหน่งดาวเดิมของดวงของแต่ละคนเนี่ยอยู่ตรงไหนซึ่งมันไม่เหมือนกันนะคะแต่โดยรวมๆคร่าวๆจะเป็นอย่างนี้ดาวใหญ่มันมาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นแนะนำถ้าอยากจะหาเงินเพิ่มเติมหาเงินได้ยังไงหาเงินได้จากความรู้ความสามารถนะคะ แนะนำเลยว่าให้ไปหาความรู้เพิ่มเติมเพิ่มพูนให้มากขึ้นกว่าเดิมจะทำให้มีความรู้ความสามารถในการหาเงิน ไม่ว่าจะเป็นคอร์สใหญ่คอร์สย่อยเป็นป.โทป.ตรีป.เอกหรืออะไรก็แล้วแต่เรียนเพิ่มได้เลยนะคะ <coughs> ต่อมาในเรื่องของการงาน เรามาดูเรื่องของการงานนะคะ การงานเนี่ยของชาวราศีเมษดาวการงานมันไปอยู่ในเรือนของราศีกุมคือโชคลาภเพราะฉะนั้นงานมันเหนื่อยไหมงานมันเหนื่อย งานมันยาก งานมันมีความที่ต้องแบบฟันฝ่าอดทนนะคะมันไม่ได้มาได้ง่ายๆแต่ช่วงนี้เจออะไรช่วงนี้เจอดาวศุกร์เจอดาวศุกร์ที่เล็งกันอยู่ ศุกร์เข้าเสาแทรกในช่วงนี้ซึ่งพระศุกร์เนี่ยไม่ได้อยู่นาน จะอยู่ไปจนวันถึงวันที่28 27นะคะ เดือน 8 เพราะฉะนั้นศุกร์เข้าเสาแทรกในช่วงเดือน 2 เดือนนี้เป็นยังไง เหนื่อยยากสำหรับเรื่องของการงานเหมือนจะได้มาก็เหมือนได้มาแค่ครึ่งเดียวนะคะ ต้องมีเหตุที่ต้อง ห่างหายหรือเสียหายนั่นเอง อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังให้มากในเรื่องของการงานนะคะ คือเหมือนหวังอะไรไม่ค่อยได้ในช่วง 2 เดือนนี้นะสำหรับเรื่องงานมาดูเรื่องงานนะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษ ตัวคุณเนี่ย หน้าไพ่ขึ้นมาได้ The Star อีกใบได้ 8 ไม้เท้าใบอีกใบหนึ่งได้ The Hermit นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานใครที่คิดจะลงทุนในช่วงนี้อาจจะต้องลงทุน หรือมีเกณฑ์เรื่องของการลงทุนระวังเรื่องของการขาดทุน ลงไปสัก100เนี่ยได้กลับมาสัก 30-40 ไอ้ที่หว่านพืชลงไปเนี่ยระวังจะหมดตัวนะคะ หรือว่าอาจจะได้ไม่เท่ากับสิ่งที่คุณต้องการที่คุณทำลงไป ไอ้เจ้า8ไม้เท้าเนี่ยบางคนลงไปแล้วด้วยทำลงไปแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรแนะนำเรื่องนึงเลยนะคะ ได้ไพ่ The Hermit ขึ้นมาคือไพ่พระฤาษีไพ่พระฤาษีใบนี้ก็แนะนำขอให้ ตัวชาวราศีเมษเองใช้สติให้มากนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ต้องปรึกษาผู้ใหญ่หรือผู้ที่อาบน้ำร้อนมาก่อน หรือผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเพื่อหาความรู้จากเขานะคะ อาจจะไม่เพิ่มเงินลงทุนเข้าไปไม่เสี่ยงไปมากกว่านี้ในช่วง 2 เดือนนี้ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเสี่ยงดีกว่า ใครเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็อย่าเพิ่งขยับขยาย เดี๋ยวมันจะเสียหายเสียเปล่าๆ ช่วงนี้ระวังเรื่องของการหลังวันที่ 13 นะคะ ระวังโดนเรื่องของการยืมเงินเพื่อนฝูงยืมตังหรือเอาเงินเนี่ยไปเสียหายนะคะ มันมีเกณฑ์โดนเป็นอย่างมากนะคะเอาล่ะต่อมานะคะ ในเรื่องของ ความรัก หลายคนรอเรื่องของความรักอยู่ ความรักเป็นยังไง คนโสดอยู่นะคะ คนที่ยังโสดอยู่ในตำแหน่งเรื่องของความรัก ดาวศุกร์เนี่ยมันไปอยู่ในตำแหน่งของบุตรหลานบริวาร ก็จะเจอคนที่อายุน้อยกว่า หรือเจอคนที่ถ้าใครมีตำแหน่งก็จะเจอคนที่อยู่ under ใต้เราไปอีกทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ความรักของคนยังโสดเป็นอย่างไร ใบแรกได้ Knight นะคะอัศวินดาบใบที่2ก็ได้ราชาดาบใบที่3ก็ได้7ไม้เท้า นะคะโชว์ไพ่ให้ดู เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นอย่างไรช่วงนี้เนี่ย ใครเข้ามาโดนเหวี่ยงโดนวีนแม่วีนหมดเลยจ้านะคะใครเข้ามาก็แล้วแต่ไม่ถูกใจไม่ถูกจริตเห็นแล้วปัดซ้ายอย่างเดียวปัดขวาแทบไม่มีนะคะคนที่จะเข้ามาหาคุณเขาต้องเป็นคนที่เก่งเทียบเท่าคุณเขาต้องเป็นคนที่รองรับอารมณ์ของคุณได้ซึ่ง จะหาคนที่รองรับอารมณ์เนี่ยอาจจะต้องค่อนข้างยากนิดนึงนะคะอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมาถึงต้องมารองรับอารมณ์ของเราได้นะเหมือนแบบมองตาแล้วรู้ใจช่วงนี้มีคนเข้ามาแต่ไม่ได้อยากจะสนใจเขาคือพวกแกอยากเข้ามาได้ไหมออกไปจากชีวิตฉันเถอะหรืออยากเข้ามาสร้างความวุ่นวายเพิ่มเติมในชีวิตฉันเลยนะคะแค่นี้ก็วุ่นพออยู่แล้วนะเหมือนสิ่งที่เราอยากได้กลับไม่ได้ไอ้สิ่งที่ไม่ได้อยากได้มาจังเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่โสดอยู่นะคงต้องบอกว่ายังต้องหาต่อเพราะยังหาที่ถูกใจไม่เจอส่วนใครก็แล้วแต่ที่มีคนดู ก็มีโอกาสในการที่พัฒนาความสัมพันธ์ให้มากยิ่งขึ้นแต่อาจจะต้องห่างกันก่อนเพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเหตุอะไรก็แล้วแต่ทำให้ต้องห่างกันในเรื่องของความรักในช่วงนี้ระวังนะจ๊ะสำหรับคนที่โสดและคนที่มีคนคุยจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่นะคะเอาล่ะสำหรับใครที่มีคนคุยเป็นยังไงคนที่คุยคือไอ้ตัวเราอะนะคะความสัมพันธ์คนคุยอะคนที่เราคุยด้วยไอ้เราอะเป็นคนระแวดระวังตัวที่สูงมากๆนะคะรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันถูกตาต้องใจมันยากเหลือเกินเราเป็นคนนักสู้เลือดนักสู้มันเต็มอยู่ในกายสังขารเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะมา เจอคนหน่อมแนมเนี่ยเราก็ไม่ชอบเราชอบคนที่มาเป็นคนที่สามารถอยู่ในชีวิตเราได้ช่วยเหลือเราได้ช่วยเราได้ไม่ใช่คนที่มาให้เราช่วยนะคะเพราะฉะนั้น เราอยากได้อิสระเราอยากได้การปลดปล่อยนะแต่ว่าบางทีเราก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องอยู่กับที่สิ่งเหล่านั้นความรักคนคุยก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้คุยกันไปก่อนคนคุยเขาก็จริงจังเขาก็ตั้งใจที่จะเข้ามาอยากจะเป็นครอบครัวแต่มันก็มีกฎเกณฑ์ระเบียบ ข้อบังคับนู่นนี่นั่นในครอบครัวเพราะฉะนั้นอาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคกันไปหน่อยนะคะ สำหรับใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องของรัก คนที่มีปัญหาเรื่องของความรักนะคะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ คนที่มีปัญหาเรื่องของความรักนะคะให้ไปออกเดทให้เดินทางให้อย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับที่ให้เดินทางไปนะคะแล้วเรื่องของความรักก็จะมีเกณฑ์เรื่องของการที่คลี่คลายมากขึ้นตัวฝั่งคนคุยของเราแฟนของเราเนี่ยเขาเป็นคนคิดเยอะคิดมากผู้หญิงก็มีนิสัยเหมือนผู้ชายนะคะ โทษทีผู้ชายก็มีนิสัยเหมือนผู้หญิงนะคะเพราะว่ามีความอึดอัดใจหรือมีความขุ่นข้องหมองใจหรือมีความแบบคิดเล็กคิดน้อยหยุมหยิมอยู่พอตัวเลยเพราะฉะนั้นคนคุยของคุณเนี่ยถึงแม้ดูต่อหน้าอาจจะแบบไม่มีอะไรฉันไม่เป็นอะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องเข้าไปง้องอนกันนะคะซึ่งชาวราศีเมษเนี่ยง้อไปกันเป็นพักๆอยู่แล้วแต่ตัวของคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าแนะนำว่าสองคนนี้ถ้าจะมาดีกันหรืออะไรกันอาจจะต้องลดละทิฐิซึ่งกันและกันส่วนชาวราศีเมษอ่ะมันโกรธแป๊บๆเดี๋ยวก็หายหันหมั่นไปทำบุญทำกุศลสร้างกุศลกันนะคะระหว่างทั้งสองคนนี้แต่ว่าจะเลิกกันไหมคนที่มีปัญหา ยังไม่เลิกกันหรอกค่ะยังยึดเหนี่ยวอยู่ถึงจะโกรธถึงจะอะไรกันมันอยู่ในใจแต่ว่ามันไม่เลิกกันแน่นอนนะคะ แต่ว่า ต้องไปดูลัคนากันอีกทีนะบางคนอาจจะถามว่าก็เห็นว่ามันไม่เลิกแต่ว่าบางคนบอกฉันเลิกนะฉันขาดฉันไม่โอเคอาจจะต้องไปดูลัคนากันอีกทีนะคะอันนี้เป็นโดยรวมของคนที่เป็นลัคนาเมษราศีเมษแต่ถ้าคุณเป็นลัคนาเมษราศีอื่นอาจจะไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ เอาล่ะมา เพราะว่าคนราศีเมษอะถ้าจะเลิกอะเลิกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะมีมือที่สามมาเกี่ยวข้องมีเรื่องของชู้สาวมีนู่นนี่นั่นเลิกไปแล้วนะคะ มาดูคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเป็นอย่างไรนะคะชาวราศีเมษภาระเยอะภาระแยะไปหมดเลยต้องแบกรับเรื่องนู่นนี่นั่นต้อง ยิ่งกว่าแข็งแกร่งค่ะอึดถึกทนมากๆเลยสำหรับตัวชาวราศีเมษแล้วอะไรแล้วก็ปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะมันมีเยอะแยะมากมายจริงๆสำหรับครอบครัวของชาวราศีเมษแต่ว่าคู่ครองของคุณเนี่ยเขาก็มีอะไรเขาก็แฮปปี้อยู่นะเขาจัดการอยู่แหละแต่จัดการในแบบของเขานะคะอาจจะมีคนอื่นมาเข้ามาเกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหรือว่ามาสร้างปัญหาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในครอบครัวของชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะต้องแนะนำให้ไปดูว่าบ้านมีตรงไหนแตกร้าวเสียหายให้ไปซ่อมแซมต่อเติมระวังบ้านแตกร้าวเข้าไว้ด้วยนะคะให้ไปแก้เคล็ดกันด้วยนะคะเอาล่ะช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวสารได้เงินทองมาจากญาติพี่น้อง นะคะสำหรับชาวราศีเมษเอาละอุปสรรคไม่ค่อยมีเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ช่างแม่งมันค่ะปล่อยมันไปเลยค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามามันคือดีที่สุดอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่มันไม่มีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นอยู่บนโลกนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ได้ถูกกำหนดไว้แล้วและอีกอย่างหนึ่งคือหากเรามองโลกในแง่ร้ายคิดว่ามันทำไม่ได้มันไม่สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำไม่ได้หรอกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง ดึงดูดพลังงานของจักรวาลทุกสิ่งทุกอย่างโอเคทุกสิ่งทุกอย่างฉันสามารถจัดการได้ฉันคือผู้หญิงที่สวยฉันคือคนที่สามารถจัดการได้ทุกเรื่องทุกเรื่องไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้นะคะเงินกำลังจะเข้ามาเงินมันกำลังเข้ามาดึงดูดเข้าไว้นะคะเพราะว่าชาวราศีเมษหาเงินง่ายใช้เงินคล่องเหลือเกินนะคะเอาล่ะจะมีโชคลาภจากอะไรชาวราศีเมษจะมีโชคลาภจากคู่ครองคู่ครองของคุณคนรักของคุณจะนำโชคลาภมาให้นะคะ หรือใครมีสัตว์เลี้ยงลองให้สัตว์เลี้ยงไปหยิบเลขจับเลขดูนะคะมีโอกาสได้โชคได้ลาภมาจากสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานยังต้องลุยต้องฝ่าฟันต้องบุกตะลุยถ้าไม่ทำเราจะไม่ได้ไม่มีอุปสรรคมันจะไม่ทำให้เราได้ก้าวผ่านและเติบโตนะคะชาวราศีเมษช่วงนี้คิดอะไรได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นคิดถึงเรื่องเงินก็จะได้เงินคิดถึงเรื่องงานก็จะได้งานส่วนใครที่ยังไม่มีงานยังตกงานอยู่นะคะหรือยังหางานอยู่อาจจะต้องบอกเลยว่าคุณต้องยื่นเยอะๆส่งสมัครงานเยอะๆนั่นเองนะคะแล้วคุณจะได้งานแต่ยังไม่ได้งานที่ตัวเองต้องการอาจจะเป็นงานที่ เหนื่อยนะคะลำบากหน่อยนะยังไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองจะมีมาได้นะคะ บางทีมาได้จาก ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลของคุณนั่นเองนะคะเอาละนะก็ จบลงไปแล้วสำหรับการทำนายดวงชาวราศีเมษ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนและเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยเพราะว่าราศีเมษเช่นเดียวกันช่วงนี้หนักหน่วงหน่อยอะไรที่ไม่คิดว่าจะเกิดมันก็เกิดขึ้นนะคะอะไรที่มันเป็นอะไรลับๆทำแบบลับๆนะคะสำหรับชาวราศีเมษโดยรวมเนี่ยมักจะเกิดอะไรที่ เหมือน เทาๆมืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายในช่วงนี้อะไรที่คาดไม่ถึงก็มักจะเกิดขึ้น นะเพราะว่าดาวราหูมันไปอยู่ในภพวินาศภพเสื่อม ดาวราหูเสื่อมก็จริงแต่อะไรที่เป็นพวกหวยใต้ดินหวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีเข้ามานะคะบางทีบางท่านคือก็ไม่แนะนำให้เล่นนะคะสำหรับหวยใต้ดิน เอาล่ะนะคะอะไรที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นได้ใครอยากจะได้งานอาจจะต้องไปติดสินบนใต้โต๊ะกันบ้างหรือว่ายื่นกระเช้าดอกไม้อยากให้เจ้านายรักเมตตาก็นั่นแหละค่ะก็ต้องไปเอาของกำนันไป เอาของชำร่วยไปกำนันนิดนึงนะคะ เอาล่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับชาวราศีเมษนะคะใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแม่หมอไนท์เนี่ยได้อัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะได้เรียนเพิ่มเติมในศาสตร์ของฮวงจุ้ยและดวงจีนในการปรับแก้ดวงคนด้วยนะคะเอาล่ะค่ะใครสนใจอยากจะดูดวงดูฮวงจุ้ยเพิ่มเติมสามารถแอด Line ได้เลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย